โหล วันนี้หนูนอนท่าอะไรน่ะฮะ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยว่าไง เฮ้ย วันนี้ทำไมดู อ้อนขี้เล่นจังเลยนะ อะไรล่ะลุยลุย อะลุยลุย จ๊ะ เอ๊ะตกใจอะไรลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ฮันนาเนนะ ฮานาเนนะ นะ นะ กึก กึก กึกกึก ว่าไง ว่าไงพ่อหนุ่มตาโต ว่ายังไง อะกึกกึก ลุย อะลุย อะตะกึกกึกกึก เฮ้ หน้าขยี้ ขยี้ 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 ให้ขยี้ให้ขยี้ ให้ขยี้